บูดเบอร์โอ้สุดยอดไปเลย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผม บ้านบ้าน Channel นะครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองนี่ครับนมสดหนองโพ
Okay.
แล้วก็สีผสมอาหารนะครับ
Okay.
ทั้งหมดสามสีนะครับ แล้วก็สำลีมีหลอดครับ ก็จะทำอะไรก็ไปดูกันนะครับตอนนี้เราก็มาเริ่มทำนมนะครับนี่ครับ
Okay.
บูดเบอร์ ใส่ลงไปครับใส่ลงไปครับ อืมออกคางครับนู่นออกคาง ใส่แหล่ใช่ไหมครับนี่ใส่แหล่ครับใส่อันเดียวพอก็ได้ครับในใต้ได้ครับก็ลืมไปอย่างน้ำยาล้างจานนะครับ มีฝาขวดหนึ่งอันนะครับก็เอาสไลด์เทใส่ นี่นะครับก็ฝาเดียวพอ
Okay.
สีผสมอาหารนะครับก็ เทลงไปในจานนะครับ ด้านละอันนะครับเพราะว่ามีสามสีนะครับ ใส่เท่าที่ชอบพอนะครับ
Okay. Okay.
ก็นี่สีเหลืองนะครับโอเคครับก็นี่ก็สำลีนะครับสำลีไม้ใส่สไลด์นะครับ จุ่มสไลด์จุ่มสไลด์ จุ่มอันนี้นะครับ แล้วก็ เอาลงไป มาดูครับมาดูครับ
Okay.
โอ้โห what the fuck โอ้โหโอ้โห ดูสิดูสิมาดูครับมาดูครับ ถ้าถ้าใส่อีกก็เป็นอีกนะครับ
Okay.
โอ้สุดยอดไปเลยเฮียสุดยอดนี่มามาดูมาดูมาดู นี่ครับ นี่ครับนี่ใส่นิดเดียวเองนะครับ
Okay.
โอ้สุดยอดไปเลยโอ้ สุดยอดครับก็ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ใส่อีกนิดเดียวครับ สีมันเริ่มจะหมดแล้วสีมันผสมกันโอเคครับก็การทดลองก็เสร็จไปแล้วครับก็ถ้าชื่นชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ครับติ๊ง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 ก็อยากชมคลิปต่อไปก็ ติดตามรอเลยครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ